การได้มาซึ่งสิทธิ์เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะ เราจะได้มาซึ่งสิทธิ์ได้มาเริ่มที่ไหน อย่างที่เราเคยคุยกันนะคะ ในคลิปอื่นๆ หรือในวิทยากรท่านอื่นที่ได้มาอธิบาย สิทธิ์เนี่ยจะเริ่มต้นเมื่อเราเป็นพลเมือง ถูกไหมคะ เราเป็นพลเมืองนี่หมายความว่าอะไร หมายความว่ากฎหมายรับรองว่าเราเป็นสมาชิกของสังคมนั้น เป็นสมาชิกของประเทศนั้นเมื่อเราได้รับการรับรองว่าเราเป็นสมาชิกของประเทศนั้นแล้ว มันก็จะนำมาซึ่งสิทธิ์ที่เราจะได้รับตามที่กฎหมายรับรองนะคะ อันเนี้ยเรายังไม่ได้นับในเรื่องของ สิทธิทางธรรมชาติ ซึ่งเราได้อยู่แล้วตั้งแต่เราเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ถ้าเกิดเราจะพูดถึงสิทธิ์ที่เราจะได้เมื่อเราเป็นพลเมืองเนี่ย หมายถึงเรากำลังพูดถึงสิทธิ์ในทางกฎหมาย ถูกไหมคะ คราวนี้เวลาที่เราจะพูดในเรื่องของสิทธิ์ที่เราได้มาเมื่อเราเริ่มเป็นพลเมืองเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคุยกันต่อไปก็คือว่า แล้วเดิมในอดีตเราได้มาเลยไหม เราก็เป็นพลเมืองของรัฐนี้ เราก็เป็นสมาชิกของสังคมนี้ ถ้าเรากลับไปสมัยโบราณ สมัยที่การปกครองยังเป็นในเรื่องของมีเจ้านายนะคะ ไม่ใช่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย สิทธิ์จะไม่ได้เกิดขึ้นเองนะคะสิทธิ์จะเกิดขึ้นจากการเรียกร้องกดดันนะคะ อย่างในทางยุโรปในฝั่งตะวันตกเนี่ย ผู้หญิงอย่างดิฉันเนี่ยในสมัยอดีตเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ จะต้องเรียกร้องกดดันขอมีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ขอมีสิทธิ์ในการที่จะ มีส่วนร่วมในการกำหนดกฎเกณฑ์ของสังคมนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าบทเรียนจากต่างประเทศตรงนั้นเนี่ย ในที่สุดก็กระจายไปสู่พื้นที่ต่างๆ ทำให้ผู้หญิงอย่างดิฉันเองเนี่ย แม้จะอยู่ในสังคมไทยเนี่ยก็ไม่ต้องไปเรียกร้องนะคะ เราสามารถที่จะเมื่อประเทศไทยเปลี่ยนมาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราสามารถที่จะไป เลือกตั้งได้เลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเล่าให้ฟังว่าในอดีตเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันเกิดผ่านกระบวนการเรียกร้องกดดันนะคะ แต่ในสังคมโลกเนี่ยสุดท้ายแล้วการปกครองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระบอบที่เปิดพื้นที่ให้ประชาชนสามารถแสดงออก สามารถที่จะมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความเห็น รวมทั้งสิทธิทางการเมืองในการที่จะเลือกผู้ปกครองหรือว่าชี้ทิศทางความเป็นไปของสังคมการเมืองได้ ดังนั้นการได้มาซึ่งสิทธิ์ เพิ่มทิศทางหรือว่าเพิ่มแนวทางในการที่จะได้มาขึ้นมาอีกก็คือว่า นอกจากการเรียกร้องกดดันแล้วเนี่ยเรายังสามารถกระบวนทำผ่าน เรายังสามารถทำผ่านกระบวนการของการยื่นผ่านตัวแทนทางการเมืองของเรา ก็คือยื่นผ่านสสนะคะ หรือว่ายื่นผ่าน อองค์กรที่รับผิดชอบนะคะ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันก็จะทำให้การได้มาซึ่งสิทธิ์ของเราเนี่ยเป็นไปด้วยสันติวิธีมากขึ้น หมายความว่าเดิมเราใช้การเรียกร้อง เราใช้การกดดัน มันอาจจะมีการปะทะกันบ้าง แต่ปัจจุบันมันเริ่มมีกระบวนการ มันเริ่มมีองค์กรที่เอาเรื่องที่เป็นความทุกข์ของพวกเรา เอาเรื่องที่เป็นความไม่ชอบธรรมของพวกเรา เอาเรื่องที่เป็นความเหลื่อมล้ำของพวกเราเนี่ยเข้าไปใน เส้นทางทางการเมือง เข้าไปในรัฐสภา เขาก็จะไปพิจารณาว่า เรื่องนี้จำเป็นไหมต้องให้สิทธิ์ เรื่องนี้จำเป็นไหมที่จะต้องใช้เงินมาดำเนินการนะคะ อย่างถ้าเราพูดถึงในเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาลเนี่ย เราก็จะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะรักษาฟรีเหมือนทุกวันนี้ถูกไหมคะ เราอาจจะต้องเสียเงิน ในที่สุดประชาชนก็ทุกข์ยาก ป่วยมาทีล้มละลายอะค่ะ ในที่สุดแล้วก็เลยเกิดกระบวนการในการที่จะทำให้ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรักษาพยาบาลฟรี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการในการพิจารณา แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การพิจารณาที่จะให้สิทธิ์เนี่ยมันก็อย่างที่บอกก็คือขึ้นกับเงื่อนไขว่ามันตรงกับทิศทางความเป็นไปหรือความเห็นของสังคมในเวลานั้น มันถึงจะถูกนำเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองที่จะไปพิจารณา หรือว่าเส้นทางทางนิติบัญญัติที่จะไปพิจารณานะคะ อันที่สองก็คือสอดคล้องกับ สิทธิมนุษยชน อันที่สามเนี่ยก็ดูศักยภาพของรัฐ แล้วอันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นไปตามสถานะทางการเงินของรัฐด้วย อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของการที่จะ ได้มาซึ่งสิทธิ์ แต่อย่างไรก็ตามการได้มาซึ่งสิทธิ์จุดเริ่มต้นมันที่เป็นพลเมืองถูกไหมคะ คราวนี้ ความเป็นพลเมืองล่ะ จุดเริ่มต้นมันขึ้นเมื่อไหร่ จุดเริ่มต้นมันจะมาได้อย่างไร เวลาที่เราจะพิจารณาความเป็นพลเมืองเนี่ย อย่างแรกสุดนะคะ ถ้าบอกว่าเราเป็นพลเมืองของรัฐไหน เราเป็นพลเมืองของประเทศไหนเนี่ย อย่างแรกสุดที่จะต้องพิจารณาก็คือ เรามีอำนาจสูงสุดในรัฐนั้นหรือเปล่า อย่างเช่นเราอยู่ในประเทศไทยถูกไหมคะ เขาก็บอกว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด เวลาบอกว่าเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดหมายความว่าอะไร เราสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดมาตรฐานทางสังคม และสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์เพื่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้ อันนี้ก็คือการตระหนักในความเป็นเจ้าของนะคะ เราจะเห็นว่า เมื่อเราย้ายถิ่นฐานนะคะไปอยู่ที่ประเทศอื่นแล้วเรายังไม่ได้เป็นพลเมือง เราจะไม่ได้ไปมีสิทธิ์เลือกตั้งในประเทศของเขานะคะเราจะไปบอกว่าออขอมีสิทธิ์ในการประชามติเรื่องนี้หน่อยไม่ได้นะคะแต่เราสามารถที่จะเลือกตั้งได้ถ้าประเทศเราเปิดโอกาสให้เราเลือกตั้งนอกอาณาเขต สมมติว่าประเทศไทยมีการเลือกตั้งทั่วไปเกิดขึ้นนะคะคนไทยที่อยู่ต่างแดนก็สามารถที่จะเลือกได้ถ้ารัฐบาลเปิดโอกาสให้เลือกอันนี้อย่างแรกความเป็นพลเมืองจะต้องคิดถึงในเรื่องของการตระหนักในอำนาจสูงสุดนะคะ เรื่องที่สองของความเป็นพลเมืองก็คือความเป็นพลเมืองเนี่ยจะต้องทำสองอย่างควบคู่กันไปนะคะไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่บอกว่าตัวเองเป็นพลเมืองตัวเองมีสิทธิ์แล้วคิดถึงแต่สิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์ไม่ได้นะคะอย่างที่เราเคยคุยกันในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ว่ามันขัดกันไหม มันอาจจะไม่ได้ลงรอยกันในร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ขัดกันดังนั้นเมื่อคุณเป็นพลเมืองของรัฐใดก็ตามเนี่ยนะคะคุณมีสิทธิ์คุณได้การปกป้องจากรัฐเพราะรัฐกำลังทำหน้าที่ของรัฐนะคะ หน้าที่ของรัฐรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้มากมายนะคะว่าหน้าที่ของรัฐจะต้องดูแลประชาชน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน้าที่ของรัฐเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นสิทธิ์ของประชาชนดังนั้นเวลาที่เราได้สิทธิ์ตัวนั้นจากรัฐ รัฐก็เรียกร้องบางอย่างจากเราก็คือหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติในฐานะที่เราเป็นพลเมืองนะคะเช่นเสียภาษีอันนี้ก็เป็นหน้าที่นะคะไปเลือกตั้ง ก็เป็นหน้าที่ ตัวรัฐธรรมนูญจะกำหนดเอาไว้ว่าเราเองเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายสูงสุดของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะบอกเอาไว้ว่าตกลงแล้วสิ่งที่คาดหวังคาดหมายให้ประชาชนในประเทศของตัวเองปฏิบัติเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้ก็คือการสอดคล้องและตระหนักถึงความสัมพันธ์กันระหว่างสิทธิและหน้าที่นะคะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการอยู่ร่วมกัน อันนี้เป็นความสำคัญมากๆของการทำหน้าที่หรือขอโทษค่ะ เอาใหม่ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการอยู่ร่วมกันนะคะเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญมากๆในฐานะพลเมือง ทำไมเหรอคะเพราะเราคาดหมายไม่ได้ว่าพลเมืองของประเทศเราหรือประชาชนในประเทศเราจะต้องเหมือนกันน่ะ เราจะไปคาดหมายว่าคนไทยทั้งหมดจะต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกันห้ามแตกต่างเราทำอย่างนั้นไม่ได้ และมันคงน่าเบื่อเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในประเทศที่ทุกคนเหมือนกันหมดนะลองคิดสภาพนะคะว่าเราอยู่ในโลกที่ไม่มีใครแตกต่างกันเลยนะคะ มันคงจะเป็นอะไรที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะ คราวนี้เมื่อเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ไม่มีใครเหมือนกันเลย พี่น้องเกิดมาท้องเดียวกันก็ไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะ เราจะทำยังไงที่จะอยู่กันได้อย่างสงบสุข อันนี้ก็คือการอยู่ร่วมกัน ตัวพลเมืองหรือประชาชน ทุกคนภายในรัฐเนี่ยจะต้องสร้างความเชื่อร่วมกันว่ามันเป็นหน้าที่ของเรา มันเป็นสิทธิของเราที่จะต้อง ขับเคลื่อนให้เราอยู่ร่วมกันได้ภายใต้ความแตกต่าง และภายใต้การเคารพซึ่งสิทธิและ เสรีภาพของทุกคนร่วมกันนะคะ ความเชื่อที่สำคัญที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ก็คือการเคารพซึ่งสิทธิและเสรีภาพ รวมทั้งตระหนักในสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกๆคนเท่าๆกัน ถ้าทุกคนคำนึงถึงเรื่องนี้ได้ ทุกคนก็จะไว้วางใจซึ่งกันและกัน และจะขับเคลื่อนการอยู่ร่วมกันบนฐานของการที่มีความแตกต่างได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามที่ความเป็นพลเมืองจะต้องคำนึงถึง เรื่องสุดท้ายนะคะ ที่ความเป็นพลเมืองจะต้องคำนึงถึงก็คือการที่เราจะต้องช่วยกันในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม การที่เราช่วยกันในการเปลี่ยนแปลงสังคมหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราควรจะทำตัวเองให้เป็นพลเมืองที่มีชีวิตชีวา หมายความว่าเราควรจะสังเกตดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเข้าไปมีส่วนร่วม เราควรจะตระหนักว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐได้ เราสามารถที่จะควบคุมการทำงานของรัฐได้ เราสามารถที่จะถอดถอนคนที่ทำงานไม่ดีได้นะคะ เพราะการที่เรา เอ่อเป็นพลเมืองเนี่ยไม่ใช่คอยแค่ไปเลือกตั้งอย่างเดียวนะคะ อันนั้นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้การที่จะทำให้ประเทศพัฒนาไปได้ ดังนั้นเวลาที่เราเป็นพลเมืองเนี่ยเราต้องพยายามที่จะเสริมพลังอำนาจของความเป็นพลเมืองให้มากขึ้นเรื่อยๆ เห็นคนคอร์รัปชันต้องรายงานนะคะ หรือเห็นอะไรไม่ถูกต้องก็จะต้องตรวจสอบ แล้วช่วยกันในการที่จะผลักดันเรื่องนั้น ให้คนผิดได้รับผิดตามที่เขาทำ ให้คนที่ทำดีได้รับความชอบตามที่เขาทำ อย่าไปรอแค่ว่าอันเนี้ยใช้สิทธิ์เลือกตั้งถือเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์แล้วไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี่ความเป็นพลเมืองเนี่ยเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างนะคะ จากท่าน มากกว่าปกติ ไม่ได้หมายความว่าความเป็นพลเมืองจะขอให้ท่านแค่ไปเลือกตั้งนะคะ ความเป็นพลเมืองเนี่ยในฐานะสมาชิกของชุมชนเนี่ยท่านจะได้รับสิทธิ์ ท่านก็มีพันธะผูกพันที่ต้องทำหน้าที่ หน้าที่ที่ท่านทำได้ หน้าที่ในการที่จะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปทำให้คนอื่นเชื่อท่านทั้งหมด เพียงแต่ว่าท่านต้องไว้วางใจเพื่อนที่มีความแตกต่าง เชื่อในเรื่องสิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มันก็จะทำให้อยู่ร่วมกันได้นะคะ นอกจากนั้นความเป็นพลเมืองจะต้องเป็นพลเมืองที่มีชีวิตชีวา ตรวจสอบถ่วงดุลเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ ในชุมชนการเมืองต่างๆ ตามที่ตัวเองหรือว่ากฎหมายภายในประเทศอนุญาตเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือ ในเรื่องของการพิจารณาความเป็นพลเมือง และเมื่อคุณทำตัวแบบนี้เนี่ยสิทธิ์มันก็จะตามมาแล้วจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วในส่วนต่อไปเราค่อยมาคุยกันว่า แล้วเมื่อเราได้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น สิทธิ์ที่รัฐต้องทำให้เราตามกฎหมายหรือสิทธิ์ที่ตามธรรมชาติแล้วเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อันนั้นก็จะเป็น บทเรียนถัดไปที่ท่านจะต้องได้เรียน แต่อย่างน้อยที่สุดในถึงตอนนี้ท่านก็จะเข้าใจแล้วว่าตัวของสิทธิของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ โดยที่หนึ่งในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ มันมากับเราตามธรรมชาติ มีการรับรองให้โดยไม่ต้องให้คนอื่น อนุญาตให้เรา กับอันที่สองในฐานะที่เราเป็นพลเมืองของรัฐ สิทธิ์ที่เราจะได้มาก็ได้มาจากการที่เราเป็นสมาชิกของรัฐนั้น และรัฐนั้นเนี่ยได้กำหนดหน้าที่ของรัฐเอาไว้ตามรัฐธรรมนูญนะคะ สุดท้ายที่ดิฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์ก็คือว่าเรากลับไปที่เราคุยกันครั้งแรกนะคะ ตัวของสิทธิ์เองเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีในด้านของเราจะเน้นหนักในด้านของสิทธิประชาชนเป็นส่วนมากว่า รัฐมีหน้าที่อะไรเราก็จะได้สิทธินั้น แต่อีกอันหนึ่งที่ดิฉันอยากจะพูดถึงแล้วเรามักจะคิดว่ามันอาจจะขัดกันกับตัวของสิทธิประชาชนก็คือสิทธิของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ อย่างไรก็ตามเวลาเราคำนึงถึงในเรื่องของการอยู่ร่วมกัน การรักษากฎเกณฑ์ การรักษาความเป็นพลเมืองเนี่ยมันจะทำให้เราตระหนักว่าบทบาทหน้าที่การทำงานตามอำนาจหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐตามสิทธิอำนาจที่เขาได้รับมาเนี่ยขอบเขตมันอยู่แค่ไหนและจะร่วมมือกันยังไง